มันปรับล้อได้ใช่ไหม เดี๋ยวตั้งเกียร์
ขาตั้งเหรอไอ้ขา
เผื่อตอนเอาไปตั้งเกียร์เซ็ตเกียร์ไงถ้าขาตั้งแล้วก็ ที่มันเกี่ยวเนี่ย
อ่าใช่มันล้อมันหมุนไม่ได้
ตอนเราหมุนปุ๊บ มันไอซี่ลวดมันจะเข้าไปติด ไอ้ตรง เพราะตอนเราหมุนแรงๆอ่ะมันจะเอียง
อืม
เอียงปุ๊บแล้วซี่ลวดมันจะเข้าไปเกี่ยวไอ้ตรงเกี่ยว แว่นตาก็สวยนะเห็นไหม
อ๋อมีรางวัลด้วยค่ะอ๋อแว่นตาสวยอ่ะ
อันนี้มันเป็นสำหรับใส่ยาโดยเฉพาะเลย
ใช่เลยครับเฉพาะเลย
เป็นเลนอะไร
ก็ เป็นเลนส์พวกนี้เป็นโพลิเมอร์ครับ
อ๋อ
เป็น UV อะไรอย่างงี้ป่ะ
ใช่ใช่ครับ
กัน
กัน
UV 400 พวกนี้
กันลมกันแมลง
โอเคนะ อันนี้เท่าไหร่
ครับ
อืม
250
250 ทุกอันนะครับ
ผมไม่แพงนะเนี่ย
อ๋อเออก็ใส่กันอันนี้ไง
มันพอดีนะ พอดีหน้ามากเลย
ก็พอดีไงมันให้ปิดไว้ไม่ให้แมลงมันบิน <laughs> มันชอบแบบ ลอดเข้าไปอะ
เดี๋ยวซื้อให้เด็ก
ต้องมาดูต้องให้มาใส่เพราะว่า
ๆนอนอยู่
ถ้าหน้าเล็กจะมันก็จะไม่ได้
อันนี้มันจะไม่หักใช่ไหมพวกไอ้พวกนี้วัสดุ
เออ
ไม่ครับงอได้เลยครับ
อืม
ดูแต่ความ
นี่เขาบอกว่าโปรดดูแลดวงตา <laughs> เออแต่มันสวยดีนะ anti-fog อันนี้คือไอน้ำอ่ะที่จะแบบว่าไม่มีไอน้ำนะ anti-fog
เนี่ยไอ้พวกนี้ได้ป่ะ ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ต้องเขียนไว้อ่ะนี่ถ้าที่เขียนว่า
เนี่ย
anti-fog 100% ใช่ใช่
เนี่ยอันเนี้ย หมายถึงว่า
เอ๊ะถ้าครอบกับแว่นตาเราได้ไหม
ไอ้น้ำไม่เกาะเหรอฮะหรือว่า
ใช่เลยครับไล่ฝ้าครับ
เออมันไล่ฝ้าเพราะว่าบางทีของเราแบบ
ไล่ฝ้า สมมติถ้ามันเป็นฝ้าปุ๊บเราฉีดไปมันก็จะไล่ออก
ค่ะ เออเออแต่นี้ก็สวย
ตัวเองใส่ได้ไหมใส่ครอบแว่นได้ไหม
มันครอบแว่นน่าจะไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ครับ
ไม่ได้ใช่ป่ะ
อ่ะ เดี๋ยวลองดูดิเดี๋ยวลอง
ใส่ครอบแว่นไม่ได้
น่าจะไม่
ได้ไหม
ได้เพราะว่ามันไม่แนบ
อด
มันไม่ได้ไม่ได้อด <laughs> ไม่ได้แต่ว่าถ้าไม่ใส่แว่นตาได้สวย
ปรากฏว่าอด งั้น นี่เขาแถมนี้ด้วยป่ะ
อะไร แว่นไม่ <laughs> ใช่
อันนี้คือซื้อแว่นแล้วแถมเหรอหรือว่าไง
อะไรไหนแว่นปั่น
ไม่ครับอัน
ไม่ใช่
อ๋อซื้อต่างหาก
นี้เป็นรุ่นของแว่นเขาเลยครับเป็นรุ่นแว่นเปลี่ยนเลนส์ได้เป็นอะไรเงี้ย
รุ่นของแว่น เออไม่ใช่ไม่ใช่นี่
อ๋ออันนี้มีแว่นอยู่ด้วย
นี่เป็นแว่นครับใช่ครับ
เอ้าเหรอ
อ๋อ
ครับ
เฮ้ยแต่เนี้ยโอเคนะ
แต่อันนี้สวยอันนี้ให้โฟวิวได้
สแกนนะไม่มีนะ
เออโฟกัสอะแล้วโฟกัสก็ใส่
โฟกัสมันหน้ามันเล็กใส่ไม่ได้
อยากซื้อให้มันอะ
เออ <laughs> หน้าเล็ก หน้ามันเล็กไปใส่ยังไม่
นี่สีฟ้า
ครอบไม่ได้เลยเนี่ยเราจะครอบผู้ใหญ่
อืม
เออ เออ
เดี๋ยวซื้อให้โฟวิวเดี๋ยวก็จะไปซื้อ
เพราะว่ามันไม่มีเด็กเล็กๆกว่านี้มีไหมไซส์เล็กๆแบบจิ๋วๆไม่มีเนาะเออต้องรอหน้าโตหน่อย
ไม่มีครับมีไซส์เดียวครับ
เออสวยอ่ะ
อืมโอเคชอบ
ได้ครับ
แต่นี่สวย
เออมันมีไล่มันชอบ
แต่ถ้าเกิดไม่เขียนว่า anti fog นี่ก็ไม่
ก็อาจจะ
จริงๆ anti-fog กับทุกตัวแหละครับแต่ว่า
อ๋อแต่ว่าจะเขียนหรือไม่เขียนใช่ไหม
เป็นจุดเด่นครับ
อืมนี่ไง
เนี่ยที่เขาใส่กัน
มีไลน์ครับมีร้านเนี่ย เดี๋ยว add ไลน์ร้านนั่นแหละแล้วก็ส่งหลักฐานเข้ามา
นี่สวยป่ะ
สแกนเนี่ย
เฮ้ยเงี้ยเป็นไง
ไหนเออเท่ดี
เข้าไปไลน์ก่อน
ที่เขาใส่อะ
เออใช่ใช่ <laughs> ไหนดูดิหันมาดิ ไหนหันมาหน่อย
เหมือนแลนซ์อาร์มสตรองนะ
<laughs> โอ้โห เอ้ยสวยสีสวยเฮ้ยโฟวิวน่าจะชอบ มีหมวกด้วย
อันนี้มันเป็นเลนส์สีชา
ใช่ครับ
250
250ครับ
แล้วก็ ลิฟต์เนี่ย กาแฟเนี่ย ไลน์
อ๋อน้องคนนี้มาซื้อเสือหมอบไปอาทิตย์ที่แล้วอ่ะใช่ของเราป่ะไม่ใช่นะ
หมวกนี่ไปเท่าไหร่คะ
ตัวนี้890ครับ
เนี่ยเขา
ธนากรนะ เรียบร้อย
แมนเล่แมนเล่ของน้าเหรอ
ฮะ
อันนี้มันดูร้อนๆจ้า
อันไหน ไม่นี่ก็กันแดด
ๆมันดูจ้าๆใส่แล้วมันจ้าๆ
ก็เขาช่วยซอฟตาป่ะช่วย
โอเคมันแล้วเหรอ
อันนี้มันจะเป็นสี
มันจะออกช้าๆนะครับจะออกช้าขี่ตอน
อิตาเลียนอะไรไม่ใช่เหรอ
ตอนดึกๆก็เห็นอยู่นะ
ถ้าตอนดึกๆมืดๆต้องเป็นตัวเพิ่มแสงครับ ตัวนี้จะเพิ่มแสงถ้ามืดๆนะครับ
นานแล้วพี่จำไม่ได้
ตัวนี้จะเพิ่มแสงคือว่ามันทำให้จ้าขึ้น
คือบางทีเราขี่ตั้งแต่เย็นตอนแสงจ้าๆยันค่ำเลยอ่ะ
อ๋ออย่างนั้นตัวชาดีกว่าอันนี้จะเพิ่มแสงไป
มาไฟ มีมาไฟถ้ามา
ตั้งแต่3 ทุ่ม
ตลอดนะตลอดลุยแดด
คือผมขี่ตั้งแต่4 โมงครึ่งยัน
มัน
2 ทุ่ม 3 ทุ่มเลยอ่ะ
ช่ว งเย็นบ่ายถึงค่ำใช่ไหม
งั้นต้องเปลี่ยนเป็น
คือไปขี่บางทีเริ่มจาก4 โมงครึ่ง
ไร้สายก็คือ wireless อะ
อ่า
เสร็จเอา3 ทุ่มอ่ะ
ครับช้า
ต้องแบบไหนต้องแบบชาเหรอคะ
สามรอบเงี้ย 70 กว่าโลเนี่ย
อ๋อต้องแบบชา
ใช่เออก็โอเคนะโอเคไหม
เออเออ นะโอเค
หรือเราจะเอารุ่นที่มีวาไฟมันก็มี
ได้เอาแว่นไปด้วย
<laughs> เออ
นะเนี่ย
เผื่อโฟวิวก็ใส่ได้นี่
ใช่ใช่โฟวิวใส่ได้
แต่ถ้ารุ่นเงี้ยอย่าง
แต่ไม่มีอันเล็กนะลูกสาว
อืม
เราก็ต้องซื้อวาไฟเพิ่ม
ต้องรอหน้าใหญ่ๆขึ้นมาหน่อย <laughs> หน้าเล็กนิดเดียว
อันนี้
โอ้ของหลายอย่าง
สามรอบนี้น้ำพอดื่มไหมครับเวลาไปขี่น้ำพอดื่มไหม
สองขวดเลย
สองขวดนะ
ที่ติดเนี่ยสองขวด
ครับ
เพราะประมาณขวดหนึ่งได้ประมาณรอบครึ่ง
ครับ
ประมาณ30กว่าโล
นอกจากว่าเรา
สามรอบมัน70โล
ซื้อตัวนี้ไปใช่ป่ะแล้วก็
เอ๊ะตรงสนามนี่กี่โลนะที่บอกเมื่อกี้
รอบละ4 กิโลครับ
โอ้ 4 โลโอเคนะ
รอบละสี่อุ้ยสี่ก็โอเค
ครับ
ถือว่าใหญ่นะเพราะว่าสวนทั่วไปที่เราไปขี่เนี่ยรอบเป็น3
นะเออ
โลไป
ครับ
สวนที่ผมไปขี่นะสวนหนองบอนหรือที่ไหน
ก็ระยะทางก็ถนนติวานนท์จนแม่น้ำเจ้าพระยา ก็ถึงสุดนะครับ
เพราะว่าถ้าสวนสมเด็จนี่รอบนึง2 โลกว่า
ครับผม
อ๋อนี่
อืมต้องไปลองต้องไปลองต้องไป
มีโอกาสต้องไปขี่
วนเข้าไปดูกันก็ได้ครับเย็นๆเนี่ยวนเข้าไปดู
ลอง อ๋อค่ะ
คนขี่เยอะครับยิ่งวันเสาร์ด้วย
อ๋อแล้วปกติไปปั่นที่ไหนไหมคะหรือว่า
ก็เนี่ยแหละครับสนามเนี่ยครับแต่ผมจะปั่นเช้าครับ
อ๋อที่นี่
เช้า
อ๋อตอนเช้า
นักปั่นเป็นนักปั่น
อ๋อ
คันที่ใช้อยู่คันไหน อยากเห็นคันของเจ้าของ
อ่า
ของผมนี่ถ้าเสือหมอบไม่ได้เอาไว้เตรียมกลับบ้านมีภูเขาครับภูเขาคันที่จอดอยู่ตรงกลางนะครับ
ตรงกลางนั่นเหรอสีแดง
สีแดงนะครับเพิ่งต่อเสร็จครับเพิ่งต่อเสร็จครับผม
โอ้นี่คันของร้าน เหรอ รู้สึกจะเป็น
อ๋อคันสีแดงตรงนู้นเหรอข้างบนนู้น
ใช่ใช่ครับเพิ่งต่อเสร็จครับ
อินฟินิตป่ะ
Infinite ครับ
อินฟินิตอ๋อที่ควางอยู่นั่นน่ะเหรอ
ครับ
อ๋อ
สวย
เออเออ
อินฟินิตคาร์บอนหรืออลู
คาร์บอนครับ
คาร์บอน
อ๋อ
นี่เจ้าของร้านต้องใช้อินฟินิต
ต้องใช้ Infinite
ขาย Infinite ครับ
แน่นอนเพราะเราขาย Infinite
นะ
ใช่ครับ
ค่ะเราก็ต้องจะได้บอกลูกค้าได้อย่างเต็มปากว่าเอ๊ะใช้แล้วเป็นยังไงเนาะอะไรอย่างงี้เออ
ครับผม
ยังไงก็เดี๋ยวขอต้องบอกว่าขอบคุณมากเลยนะคะที่ให้ข้อมูลนะคะค่ะ
ได้เลยครับได้เลยครับได้เลยครับผมครับผมยินดีครับ
จะได้ทุกคนจะได้สุขภาพดีเนาะ
ครับผม ได้เลยครับ
<laughs> ค่ะค่ะแล้วเดี๋ยวไว้เอานำบัตรมาแล้ว
นำบัตรไปแล้วเนาะ
ครับ
เดี๋ยวไว้มีโอกาสเราค่อยแวะมาทักทายนะคะ
ยินดีเลยครับยินดีครับผมครับผม
ค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะ
ได้เลยครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ